โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวไหนคุ้มที่สุด เงื่อนไขเป็นยังไง สมัครยังไง มีค่ายไหนบ้าง แล้วมันคุ้มจริงไหม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น วันนี้เราจะเอาใจสายโทรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกที่ผมคิดว่าถูกที่สุดกันก่อนเลยละกัน ตัวแรกเลยก็คือของ TRUE Move เป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายในราคาเดือนละ 30 บาท ถูกที่สุดแล้ว แต่ตัวนี้ต้องออกตัวก่อนว่ามันค่อนข้างจะขี้โกงนิดนึง ก็ไม่เชิงว่าขี้โกงหรอก มันเป็น ช่องโหว่ของระบบเขาอะใช้คำว่านั้นดีกว่าจะดูสวยงามกว่าเนาะ ก็คือโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายราคา 30 บาทตัวเนี้ยจริงๆแล้วอะมันเป็นโปรที่ออกมาคู่กับโปรเน็ตไม่อั้นเดือนละ 90 บาทจำได้ไหม 2-3 เดือนก่อนหน้าจะมีโปรเน็ตไม่อั้นเดือนละ 90 บาท ที่สมัครใช้งานได้แค่บางจังหวัด แต่โปรเน็ตตัวนั้นอ่ะมันหมดอายุไปแล้ว เขาถอดออกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถจะกดสมัครได้ แต่ว่าโปรโทรฟรี ยังอยู่ เขายังไม่ได้ถอด เขาถอดออกไปแค่ โปรเน็ตเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ใน 20 กว่าจังหวัดที่ผมเคยบอกไว้ คุณสามารถที่จะทดลองใช้โปรเดือนละ 30 บาทได้นะ แล้วมันก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากนะครับ ถึงจะเป็นช่องโหว่ก็จริง แต่บอกได้เลยว่าไม่มีความเสี่ยงอะไร เพราะว่าถึงคุณจะไม่ได้ตัวนี้ คุณก็สมัครตัวที่มันแพงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งได้ แพงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งได้ เป็น step ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ปุ๊บไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ปุ๊บก็ขยับขึ้นไปได้ มันมี 2-3 เลเวลที่จะทำได้อยู่ ตัวนี้จะเป็นเลเวลแรก ถ้าคุณจะลองใช้โปรตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ คุณก็ไปหาซื้อซิมมา ไม่ว่าจะเป็นซิมฮัลโหล หรือว่าจะเป็นซิมสามัญก็ได้ นะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะ เพราะว่าผมทดลองเองกับมือมันทำได้นะครับ พอคุณได้ซิมมา คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 100 บาท ย้ำนะครับว่าควรจะเป็น 100 บาทนะ ผมเคยทดลองเติม 30 บาทพอดีแล้วมันไม่ได้นะครับ เหมือนกับมันจะต้องให้ระบบจับก่อนอะว่ามันจะต้องได้โทรฟรีในเครือข่ายก่อน ถึงจะเอามาสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ เพราะฉะนั้น ก็เติมเข้าไป 100 บาทก่อนนั่นแหละ แล้ว 100 บาทที่เติมเข้าไปก็ไม่ได้หายไปไหน มันก็อยู่ในซิมนี้แหละ ถ้าคุณสมัครโปรได้ เดือนนี้มันหักไป 30 บาทใช่ไหม เดือนหน้าก็หักของเดือนหน้าต่อไปอีก 30 เดือนถัดไปอีก 30 มันก็อยู่ในเนี้ย ถึงจะสมัครไม่ได้ คุณก็ไปสมัครโปรอื่นได้อยู่ดี พอเก็ตไหมเงินมันก็อยู่ในนี้ไม่ได้หายไปไหน เพราะฉะนั้นเอาชัวร์เติมเข้าไป 100 บาท พอคุณเติมเงินเสร็จ คุณก็กดรหัสตามนี้ได้เลย ดอกจัน 900 ดอกจัน 0030 ดอกจัน 10038669 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวเนี้ย ถ้าคุณสมัครได้มันจะมี SMS เด้งมาหาคุณว่าคุณสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายในราคา30 บาทต่อเดือนได้แล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะมันยังมีโปรโทรฟรีไม่อั้นอีกตัวหนึ่งก็คือโปรโทรฟรีไม่อั้นเดือนละ50 บาท ที่ใช้ร่วมกับโปร2เมกโปร4เมกโปร10เมกตอนนี้ถ้าเป็นตามปกติเขาจะแจ้งคุณไว้เลยว่าคุณต้องสมัครโปรเน็ตตัวใดตัวหนึ่งก่อนคุณถึงจะสามารถกดสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ แต่ เฉพาะของ True Move S เท่านั้นนะครับที่มีช่องโหว่ ให้คุณสามารถที่จะสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายก่อนที่คุณจะสมัครโปรอินเทอร์เน็ตได้ แล้วคุณใช้แค่โปรโทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ50 บาทอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปสมัครโปรเน็ตเพิ่มเข้าไปก็ได้ สามารถที่จะใช้โปรโทรฟรีตัวเดียวได้เลยเท่าที่ผมลองมาตอนนี้นะเป็น100เบอร์แล้วอะทั้ง ซิมฮัลโหลทั้งซิมสามัญนะครับ ก็ยังไม่มีเบอร์ไหนที่ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้เท่านั้นเองว่ามันจะใช้ต่อเนื่องได้กี่เดือน best สุดตอนนี้เลยก็คือใช้ต่อเนื่องได้3เดือน จนกว่าเขาจะรู้ว่ามีช่องโหว่ตรงนี้แล้วมาปิด แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ เรายังใช้ได้อยู่ถ้าใครรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ใคร ไม่ได้ถืออะไรกับ เรื่องเทาๆประมาณนี้ก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับวิธีสมัครก็เหมือนกับโปรเมื่อกี้คุณก็ไปซื้อซิมมาแล้วก็มาเติมเงินเข้าไป100 บาทเหมือนกันแล้วกดรหัสสมัครดอกจัน900ดอกจัน4953ดอกจัน10038669สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้ก็คือโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกขายเดือนละ50 บาท แล้วตรงนี้ผมบอกเลยว่าถึงคุณจะสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้น30 บาทไม่ได้หรือโปร50 บาทไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเบอร์ของคุณไปเบอร์ใหม่คุณจะต้องสมัครโปรเน็ต2เมกบวกกับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกใจที่จะ ใช้วิธีสีเทาๆแบบนี้หรือ ฉันไม่ต้องการความเสี่ยงก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ได้ชัวร์ๆก็คือ ซิม Happy Call ของ DTAC ซิม Happy Call เนี่ยจะคนละตัวกับซิม Happy Net ที่ผมเคยพยายามอธิบายไปก่อนหน้านี้เวลาที่จะสมัครโปรอะไรผมก็จะพยายามเน้นย้ำให้ใช้ซิมนี้ในการสมัครเพราะมันได้สิทธิพิเศษค่อนข้างเยอะคือถ้าเป็นซิมเนี้ยถ้าคุณเอาไปสมัครพวกโปร2เมก10เมก4เมกอะไรพวกเนี้ยคุณก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายไปโดยอัตโนมัติใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย จะเอาไปใช้ร่วมกับอีกโปรนึงไม่ใช่โปรเน็ตไม่อั้นแล้วนะตัวเนี้ยได้เน็ตไหมได้แต่ได้น้อย ตัวเนี้ย จะเอาไปสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายโดยตรงเลยในราคาเดือนละ100 บาท100 บาทคุณได้อะไร100 บาทคุณจะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ15 นาทีใช้ต่อเนื่องได้12 เดือนและคุณยังจะได้เน็ตความเร็ว4เมกแถมไปใช้เดือนละ3กิกด้วยนะครับ และอีกอย่างที่เป็นข้อดีของซิมนี้ก็คือมันมีเน็ตกันรั่วให้ด้วยคำว่าเน็ตกันรั่วคืออะไร คุณนึกภาพตอน ช่วงรอยต่อระหว่างเดือนกับเดือนนะครับ สมมติคุณใช้ตัวนี้สมัครใช้ตัวนี้มาละ100 บาท สมัครใช้วันนี้วันที่ 15 พอถึงวันที่ 15 เดือนหน้าคุณก็ต้องเติมเงินเข้าไปอีก100 บาท เพื่อจะใช้โปรตัวนี้ต่อใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคุณอาจจะไม่ชัวร์ว่ามันวันไหนดี แล้วระหว่างที่ 13ถึง15 เนี่ย อีก 2 วันเนี่ยที่โปรมันยังไม่ตัดเนี่ย ไอ้เงินที่เติมเข้าไปอ่ะถ้าเป็นซิมตัวอื่น คุณเผลอไปใช้อินเทอร์เน็ต เกิน limit ที่เขามีให้ เงินที่คุณเติมเข้าไปจะโดนหักนะ แต่ตัวเนี้ยมันมีเน็ตกันตัด เน็ตกันตัดคือเน็ตที่แบบความเร็วต่ำมากอ่ะ100 กว่า K อ่ะ แต่ข้อดีของมันคือมันไม่อั้นมันไหลมาตลอด ถ้าเน็ตที่เขาให้มาเดือนละ3 กิกเนี่ยมันหมด มันจะสลับไปใช้เป็น ตัวอินเทอร์เน็ตกันตัดนี่ทันที เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเติมเงินเข้าไปก่อน เงินคุณก็ยังอยู่ในนั้นแหละไม่โดนหักไปกับค่าอะไรของอินเทอร์เน็ตหรอก แต่ถ้าเป็นซิมตัวอื่นที่ไม่มีเน็ตกันรั่ว พอโปรของคุณมันหมด คุณใช้เต็ม3กิก4กิก10กิกของคุณปุ๊บ พอมันหมดปุ๊บ ถ้าคุณเติมเงินเข้าไป มันก็จะหักค่าเน็ตคุณทันทีเลย ไม่ว่าคุณจะใช้งานอะไรก็ตาม แต่ตัวเนี้ยไม่โดนหักนะครับ ตัวเนี้ย หลายๆคนน่าจะเคยเห็นตาม Shopee ตาม Lazada เขาเอามาเล่ขายกันในราคาประมาณตั้งแต่100 200อะไรประมาณเนี้ยเฉลี่ยแล้วที่ผมเห็นนะครับ จะอยู่ประมาณ100ถึง200 ถ้าเป็นซิมเปล่าๆเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ50 บาทขึ้นไปเนาะราคาตามหน้าปกแล้วก็บวกกับค่าขนส่งนิดหน่อย ก็น่าจะไม่เกินสัก100 200ประมาณนั้น หรือถ้าเป็นบางร้านที่เขาสมัครมาให้แล้ว เขาก็จะคิดราคาคุณที่ประมาณ100ขึ้นไป150 200อะไรอย่างเงี้ยรวมค่าซิมค่าส่ง ประมาณ200 บาทก็ยังไม่น่าเกลียดนะสำหรับซิมตัวนี้นะครับ แล้วเดือนต่อไปคุณก็ค่อยไปเติมเงินเองเดือนละ100 บาท ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ เดือนละ100ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย แล้วก็ถ้าใครที่หาซื้อซิมตัวนี้ไม่ได้ สมัครไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไง แจ้งผมมาได้นะครับ ผมมีซิมตัวนี้อยู่ในมือประมาณ 60-70 เบอร์ ซิม DTAC เนี่ยผมแจกฟรีอยู่แล้ว ใครที่อยากได้ก็แจ้งเข้ามาได้เลย แต่ว่า มีเงื่อนไขเดียวคือต้องสมัครโปรไป แล้วก็จะมีแค่ค่าส่ง ค่าส่งก็ตามราคาของ Flash Express เขานั่นแหละครับ เพราะผมส่งแฟลชให้ก็อยู่ที่ 35 บาท แล้วก็บวกค่าโทรไปก็เท่านั้นเองก็ไม่ได้มีค่าอะไรแล้ว 135 บาทจบ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดน หรืออยู่เป็นจังหวัดที่เป็นเกาะอันเนี้ยค่าส่งมันจะเป็น 85 บาท มันก็จะตกที่ 185 บาท แล้วเดือนต่อไปคุณก็เอาไปเติมต่อเองเดือนละ 100 บาท ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายไปใช้ 12 เดือน คุ้มนะ ถ้าใครหาไม่ได้แจ้งเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์มาได้เลย มิสเตอร์ ฟาฬนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย Search ID Mr. Fan แล้วก็กด add มาได้เลยนะครับ หรือจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ กด pause เรียบร้อยคุณก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ แต่ก็รีบหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมมีอยู่แค่ 50-60 เบอร์เองเขาให้มาน้อยอ่ะ ใครต้องการจะใช้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายแจ้งเข้ามาได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นของ AIS ของ AIS เนี่ยจริงๆก็คือโปร 2 เมกเน็ตไม่อั้นรวมกับโปรโทรฟรีไม่อั้นที่ผมเคยอธิบายไปนั่นแหละในคลิปก่อนหน้านี้ใครที่ไม่เคยดูโปร 2 เมกก็เข้าไปดูได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะเดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นี้ด้วยเผื่อใครสนใจโปร 2 เมกโปร 4 เมกโปร 10 เมกสมัครอะไรยังไงเข้าไปดูกันได้นะครับของ AIS เนี่ยเขาไม่ได้มีช่องโหว่ของระบบเหมือน TRUE เขาไม่ได้มีโปรเฉพาะเหมือนของ DTAC เพราะฉะนั้นถ้าใครจะสมัครใช้โปรโทรฟรีไม่อั้นของเขาเนี่ยนั่นก็คือคุณต้องสมัครโปร 2 เมกเน็ตไม่อั้นก่อนแล้วค่อยมาสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นเดือนละ50 บาท ตัวนี้ใช้งานต่อเนื่องได้3 เดือน ถ้าใครอยากจะใช้โปรตัวนี้ของ AIS นะครับก็ไปซื้อซิมมาผมแนะนำให้เป็น Super Social SIM นะครับอย่างน้อยๆมันก็ยังได้โทรฟรีในเครือข่ายเนาะถ้าคุณไม่สมัครโปรโทรฟรีเน็ตไม่อั้นแล้วอะเพราะว่าโปรโทรฟรีเน็ตไม่อั้นมันได้แค่3 เดือนไงแต่ถ้าคุณใช้ซิมเนี้ยในเดือนที่4 5 6คุณก็ยังใช้โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายได้อยู่มันก็ไม่ขาดทุนนะมันก็ยังได้กำไรอยู่โอเคพอคุณซื้อซิมมาเสร็จคุณก็ให้ที่ร้านเขาลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับถ้าลงทะเบียนไม่ได้ก็แจ้งผมมาถ่ายรูปตรงเนี้ยที่เป็นปลั๊กมันเนี่ย ส่งมาให้ผมแล้วก็รูปบัตรประชาชนคุณรูปถ่ายหน้าตรงคุณส่งมาแล้วเดี๋ยวผมลงทะเบียนให้ก็ได้ถ้าหาที่ลงไม่ได้จริงๆนะแจ้งมาได้ พอคุณลงทะเบียนเสร็จ คุณก็เติมเงินเข้าไปแล้วกดรหัสสมัครดอกจัน777ดอกจัน9176ดอกจัน002 694สี่เหลี่ยมโทรออกอันนี้คือโปร2เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับพอคุณได้โปรเน็ต2เมกเสร็จปุ๊บคุณถึงจะมากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน714ดอกจัน002 694สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้จะเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย เดือนละ50 บาท ของ AIS เนี่ยคุณต้องสมัครโปรเน็ตก่อนนะถึงจะมาสมัครโปรโทรฟรีได้ โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายที่ผมคิดว่าถูกที่สุดของทั้ง3ค่ายก็มีประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวไหนค่ายไหนก็ลองไปสมัครใช้งานกันดูได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ Happy Call น่าจะโอเคที่สุดนะครับคุณสามารถที่จะสมัครได้ชัวร์ๆ12 เดือนเดือนละ100 บาทได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายแล้วก็ได้เน็ตมาใช้เล่นๆสำหรับ คุยโซเชียลคุยไลน์คุยอะไรได้อีกประมาณ3กิกต่อเดือนก็ถ้าคุณไม่ได้ใช้เน็ตหนักนะมันก็พอใช้แหละเนื้อหาวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปตรงนี้แล้วกัน สวัสดีครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สมัครโปรเน็ตไม่อั้นพร้อมกับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมา นับมาถึงตอนนี้มันก็6เดือนพอดีในรอบเดือนกุมภามันระบุไว้ว่าคุณสามารถใช้โปรโทรฟรีได้6เดือน นับมาถึงตอนนี้6เดือนพอดีเน็ตคุณยังอยู่ แต่โปรโทรฟรีคุณน่าจะถูกตัดไปแล้ว ใครต้องการจะใช้โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายต่อคุณสามารถที่จะสมัคร โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มเติมเข้าไปได้อยู่นะ ก็แค่เติมเงินเข้าไป50บาทแล้วก็กดรหัสดอกจัน900ดอกจัน4953ดอกจัน100386694เหลี่ยมโทรออก เท่านี้คุณก็จะได้โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเดือนละ50บาทไปใช้ ใช้ได้ตอนนี้ก็3เดือน อีก3เดือนมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่ารหัสไหนจะใช้งานได้ต่อ อ๋อแล้วก็วิธีนี้ได้เฉพาะของ TRUE นะครับมันเป็นช่องโหว่ของเขา ช่องโหว่มันก็คือช่องโหว่นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่ามันจะได้ 100% นะแต่ถึงจะสมัครไม่ได้คุณก็ไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรไงเพราะว่าอายุโปรเน็ตคุณก็ยังเหลืออยู่ ไอ้50บาทที่คุณเติมเข้าไปแล้วมัน fail ต่อไม่ได้คุณก็แค่เก็บไว้ไปเติมต่อในเดือนถัดไป แต่เท่าที่ผมใช้เท่าที่ผมสมัครมาดูนะครับจนถึงตอนนี้นะ ยังไม่มีเบอร์ไหนที่ทำไม่ได้นะได้หมด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายต่อก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับ